รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี ซี แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์ อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตปทุมวันจัดแข่งขันแรลลี่การกุศลสาธิตปทุมวันครั้งที่ ยี่สิบหก Amazing ทุมวันแรลลี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางกรุงเทพชะอำ ณ โรงแรมรีเจนท์ชะอำ เพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างศิษย์เก่า นักเรียนปัจจุบัน ผู้ปกครองและคณาจารย์ของโรงเรียนสาธิต มสว ปทุมวัน โดยรายได้จากการจัดกิจกรรมส่วนหนึ่ง จะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และอีกส่วนหนึ่งจะมอบให้กับโรงเรียนสาธิต มสว ปทุมวัน เพื่อใช้ในการสนับสนุนกิจกรรม การเรียนการสอน
ก็สวัสดีครับ ความร่วมมือระหว่างสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันกับโรงเรียนสาธิตปทุมวันนะครับ ก็มีมาตั้งแต่ โรงเรียนเปิดมาครั้งแรกเลยนะครับก็ศิษย์เก่าเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนะครับซึ่ง ผมจะพูดเสมอว่าศิษย์เก่าเนี่ยเป็นสมบัติที่ดีของโรงเรียนเพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ต้องต้องดูแลสมบัติที่ดีนะครับศิษย์เก่าก็จะ จัดกิจกรรมเพื่อที่จะมาสนับสนุนโรงเรียนในหลายๆด้านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของ งบประมาณนะครับที่จะหามาเพื่อพัฒนา นักเรียนและก็ครูของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาครูให้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับหรือกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมนักเรียนของเราให้ไปทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือศิษย์เก่าก็จะให้ในเรื่องขององค์ความรู้นะครับต่างๆครับเพราะว่าศิษย์เก่าเราผลิตศิษย์เก่าไปเนี่ยมีหลายสาขาอาชีพด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพทางด้านหมอวิศวะหรือทางด้านธุรกิจนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของ ดนตรีกีฬาต่างๆนะครับศิษย์เก่าเหล่านี้ก็จะกลับมาช่วยโรงเรียนนะครับในเรื่องของ ให้ความรู้ในด้านของ ด้านหมอด้านวิศวะนะครับแม้กระทั่งด้านกีฬาด้านดนตรีนะครับซึ่งขณะนี้เราผลิตนักเรียนของเราออกไปสู่ภายนอกนะเพื่อสังคมนะครับและที่มีคุณภาพนะครับและสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณศิษย์เก่ามากนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรลลี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมอื่นๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการแรลลี่นะครับก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างครูศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่านะครับที่เรามีความเป็นพี่น้องสาธิตปทุมวันเป็นการรำลึกถึงพระคุณครูนะครับซึ่งการจัดแรลลี่เนี่ยวันนี้เป็นการจัดครั้งที่ ยี่สิบหก แล้ว ที่ต่อเนื่องกันมานะครับโดยที่กิจกรรมส่วนหนึ่งของแรลลี่ก็คือจะมีการจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ทำประโยชน์ตอบแทนสังคมด้วยสำหรับรายได้ที่ได้มานั้นนะครับส่วนหนึ่งเราจะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับแล้วก็เป็นไปโดยพระราชกุศลนะครับว่าจะทำอะไรคืนสู่สังคมบ้างอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไปเพื่อการพัฒนาโรงเรียนสาธิตปทุมวันของเราเองนะครับเพื่อจะเป็นการพัฒนาคณาจารย์ศิษย์ปัจจุบันรวมถึงดูแลศิษย์เก่านะฮะในกรณีที่มีความจำเป็นนะครับก็ ขอให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมสนุกๆดีๆแบบนี้ด้วยกันนะครับขอบคุณฮะ
ก็โอกาสสุดท้ายนะคะ รีบมาสนุกกันอย่าพลาดความสนุกที่รอคุณอยู่ที่ที่ชะอำนะคะ Amazing ทุมวัน Rally ครั้งที่ ยี่สิบหก ค่ะ ตอน Chill on the Beach Night ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ มีกิจกรรมสนุกมากมายเลยตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบปาเป้าหรืออะไรต่างๆ ที่สำคัญคือของรางวัลค่ะ ของรางวัลมีเยอะมาก ถ้าใครไปเนี่ยต้องได้กลับกลับบ้านมาติดมือกลับบ้านค่ะ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ